สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึง มิเตอร์แบบหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าเป็น Galvanometer จริงๆมิเตอร์ทุกประเภทนะครับมันก็คือมิเตอร์แบบเดียวกันนั่นก็คือเวลามีกระแสไหลผ่านขดลวดนะครับขดลวดทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะครับแล้วเข็มมันก็จะเบนตามกระแสที่ใส่เข้าไปนะครับว่ากระแสมากหรือน้อย นะทีนี้มิเตอร์แบบต่างๆเนี่ยมันต่างกันแค่ว่าใส่กระแสไปมากหรือน้อยนะครับทำให้เข็มมันเบนขึ้น Galvanometer เนี่ยเป็นมิเตอร์ที่ออกแบบมาให้มัน sensitive กับกระแสที่มันน้อยมากๆนะครับนั่นก็คือกระแสที่ใส่เข้าไปเนี่ยในย่านมิลลิแอมหรือว่าในย่านไม่กี่ร้อยไมโครแอมเนี่ยก็ทำให้เข็มมันเบนได้นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็น basic นะครับของมิเตอร์ที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ทำเป็นมิเตอร์แบบที่เป็นโวลต์มิเตอร์หรือว่าเป็นแอมมิเตอร์ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะพูดถึงหลักการพื้นฐานหรือว่าการใช้งานพื้นฐานของ Galvanometer ก่อนครับ อันนี้เราจะเห็น Galvanometer นะครับที่เราสามารถเปลี่ยน range ได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะใช้งานแค่ range ที่เป็น 500 ไมโครแอมป์นะครับ แล้วข้อแตกต่างอันนึงที่เราเห็นนะครับแตกต่างจากมิเตอร์แบบเข็มอย่างอื่นที่เราอาจจะเคยเห็นก็คือตอนที่เราไม่ได้ใส่กระแสเข้าไปนะครับ เข็มมันก็อยู่ที่ตรงกลางนะครับปกติเข็มมันจะอยู่ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างเช่นฝั่งซ้ายนะครับอันนั้นคือเลขศูนย์แต่ว่าอันนี้เข็มมันอยู่ที่ตรงกลางมันแปลว่า Galvanometer นะครับออกแบบมาให้อ่านค่าบวกลบได้นะครับโดยที่ถ้าไปทางขวาเนี่ยมันจะเป็นค่าบวกกระแสเป็นบวกถ้าเกิดไปทางลบก็จะเป็นกระแส เป็นค่าลบนะครับก็ค่อนข้างสะดวกเวลาที่เราต้องการอ่านค่ากระแสที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วได้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองนะครับในกรณีนี้ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์แบบไหนนะครับหลักการของมันก็คือเหมือนกันก็คือมีขดลวดที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็เวลาผ่านกระแสเข้าไป มันทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ที่ทำให้เข็มมันเบนนะครับ อย่างแรกเลยที่เราลองวัดได้นะครับก็คือค่าความต้านทานของขดลวด ของ Galvanometer นะครับเราลองวัดดูว่ามีค่าเท่าไหร่เพราะว่า เนื่องจาก Galvanometer มันออกแบบมาสำหรับวัดค่ากระแสที่น้อยมากๆนะครับถ้าเกิดเราไม่ระวังเนี่ยเราไปต่อกับแหล่งจ่ายไฟโดยตรงนะครับมันก็ทำให้เข็มมัน หักนะครับตอนที่มันกระแทกเข็มมันเบนไปตีอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับเพราะนั้นเราต้องระวังให้ดีนะครับ เราก็จะใช้มิเตอร์ตัวเดิมที่เราใช้ประจำนะครับในการวัดค่าความต้านทานของขดลวด นะครับก็ วัดโดยตรง นะครับอันนี้ ต่อสาย 2 อันจาก Galvanometer ออกมาแล้วนะครับเพราะนั้นเราสามารถหนีบ จาก2อันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววัดไว้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะลองเขียนไว้ดูนะครับ เดี๋ยวรอสักพักให้มันนิ่งนะครับ อันนี้มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในขณะที่ตัวมิเตอร์สีแดงกำลังวัดค่าความต้านทานของ Galvanometer เนี่ยนะครับ Galvanometer นะครับ เข็มมันตีไป นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าค่ากระแสที่อ่านได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 45 นะครับ แต่ว่า 45 เนี้ยอย่าลืมว่า range ของเราคือ 500 ไมโครแอมป์นะครับ เพราะนั้นเข็มที่อ่านตรงนี้ 45 มันแปลว่า 450 ไมโครแอมป์ อันนี้เป็นกระแสที่จ่ายออกมาจาก ตัวมิเตอร์ที่เอาไว้วัดค่าความต้านทานนะครับ จริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าการที่จะวัดความต้านทานนะครับ วิธีการที่มิเตอร์มันวัดก็คือมันจ่ายกระแสออกมา แล้วก็ดูว่าที่กระแสเท่านี้ค่าโวลต์ที่มันอ่านได้มีค่าเท่าไหร่นะครับ จากสูตร V เท่ากับ IR มันก็สามารถคำนวณหาค่า R ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเขียนตรงนี้ก่อนนะครับว่าค่า R ของ Galvanometer นะครับ เราเขียนว่าเป็น RG นะครับ ที่อ่านได้ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 150 โอห์ม นะครับ 150 โอห์ม โอเคครับ ข้อมูลนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะไปดูว่า ค่า voltage นะครับ หรือว่าค่าความต่างศักย์ที่เราสามารถใส่เข้าไปในมิเตอร์ Galvanometer ของเราเนี่ย มันมีค่าได้เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ 150 โอห์มเนี่ย มันเป็นค่า ตัวต้านทานของตัว Galvanometer นะครับ ตอนนี้ range ที่เราใส่เข้าไปที่เราปรับก็คือ 500 ไมโครแอมป์ถามว่าถ้าเกิดจะให้เข็มมันตีที่ 50 หรือว่า 5 ก็คือสุดสเกลพอดี นั่นก็คือ I เท่ากับ 500 ไมโครแอมป์เนี่ย คำถามก็คือ เราต้องจ่ายความต่างศักย์เท่าไหร่นะครับ จาก V เท่ากับ IR นะครับ ถ้าเกิดเราคูณ V เท่ากับ I คูณกับ R คูณกับ G เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ว่า นะครับ อันนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ I คือ 0.0005 นะครับ หน่วยแอมป์คูณกับ 150 โอห์มนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 0.75 0.075 โวลต์นะครับ 0.075 โวลต์ แสดงว่าอันนี้เป็น voltage ที่ทำให้มัน ตีไปที่สุดนะครับ แล้วอันเนี้ยมันเป็นค่า voltage ที่มันน้อยมากนะครับ เพราะ supply ที่เราจ่าย นะครับ มันจ่าย ที่ 1 โวลต์ 2 โวลต์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ที่การที่จะต่อ power supply โดยตรงนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ control มันได้อย่างดีนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเราจะใส่ตัวต้านทาน นะครับ อันนี้เป็นตัวต้านทานที่ประมาณ 2 กิโลโอห์มนะครับ ต่อขนานเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลดทอน ให้กระแสที่ไหลผ่านเนี่ยมันไม่ได้มากเกินไป พูดง่ายๆคือเราสามารถปรับโวลต์บน power supply ได้มี range ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อที่จะทำให้กระแสที่เราปรับได้เนี่ยมันมีค่าความละเอียดกว่า ซึ่งจริงๆ อันนี้เป็น รายละเอียดของส่วนที่ไม่ได้เป็นเนื้อหาหลักของเราที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าอยากจะพูดให้ฟังถึงที่มาว่าทำไมเราถึงใส่ ตัวต้านทานตัวนี้เพิ่มเข้าไปในวงจรนะครับ ก็เพื่อที่จะทำให้ เรามี control มากขึ้นนะครับในการปรับ voltage ของ power supply และทำให้กระแสมันไม่ได้ สูงเกินไป นะครับ เพราะฉะนั้นวงจรของเรานะครับพูดง่ายคือก็จะมีตัว power supply นะครับที่เราจะใช้ เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆถ่านไฟฉายอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตัวต้านทานตัวแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น R เฉยๆ อยู่ที่ 2.2 กิโลโอห์ม นะครับ แล้วก็ตัว Galvanometer ตัว G นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับเป็นตัวต้านทานนั่นแหละที่ 150 โอห์มนะครับ แล้วตัว มิเตอร์ตัวสีแดงนี้ก็จะเป็น มิเตอร์ที่เราเอาไว้อ่านกระแสนะครับ เพื่อที่จะดูว่า Galvanometer ของเราเนี่ยมันอ่านค่าได้ตรงไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจร ที่เราใช้ในการทดลองนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองต่อวงจรดูนะครับ เราก็จะต่อ ตัว power supply นะครับ เข้าไปที่ R ตัวแรก แล้วก็ต่อไปที่ Galvanometer Galvanometer ก็ต่อ เข้ากับ ตัว ammeter นะครับ แล้วก็ ammeter ก็ต่อกลับไปที่ตัว power supply แล้วเราก็จะเริ่ม เปิดนะครับ ตอนที่เปิดยังไม่มีกระแสไหลเพราะว่า voltage ตอนนี้ยังปรับให้เป็น0อยู่นะครับ คราวนี้ผมจะค่อยๆปรับ voltage ให้เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะว่า ตัว Galvanometer มันมี ปุ่มนี้อยู่นะครับ เป็นตัวตัดวงจรนะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มทำงานได้ ทำไมมันไม่ทำงาน อ๋อที่มันไม่ทำงานนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้ ตัวมิเตอร์สีแดงตัวนี้นะครับ ต่อผิดโหมดอยู่นะครับ อันนี้คือต่อโหมด V นะครับ เราต้องการที่จะต่อให้มันวัดแอมป์เพราะนั้นมันก็ต้องวัดอย่างนี้นะครับ ถึงจะทำงานได้ นะครับ ก็ เป็นบทเรียนอันหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็ให้โวลต์มันต่ำๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆ โอเค อันนี้เราก็จะเริ่มเห็น แล้วนะครับว่ามันมีกระแสไหลผ่าน ตอนนี้เราจะค่อยๆเพิ่มโวลต์นะครับ ลองดูว่า ค่าที่เราอ่านได้นะครับ มันตรงไหม อันนี้ที่มันติดลบก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขั้วที่เราต่อ ตัว power ไอตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราลองดูว่าถ้าเราปรับ ให้กระแสที่ไหลผ่านวงจร อยู่ที่ 500 ไมโครแอมป์พอดีนะครับ แถวๆนี้ นะครับ ตัว Galvanometer ของเราอ่านค่าตรงไหมนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ถ้าลองซูมเข้าไปดู ตรงนี้ค่าของตัว ดิจิตอลเนี่ยอ่านได้ 500 เกือบเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าตัว มิเตอร์ที่เป็น Galvanometer เนี่ยมันอ่านได้เกือบๆที่จะถึง 500 นะครับ ไม่ถึงสักทีเดียว ก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเลื่อนให้เงามันทับกันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีตัว 2% ตรงนี้ด้วยนะครับ ในการทดลองในคลิปนี้นะครับ เราจะไม่ได้ สนใจเรื่องเกี่ยวกับ 2% หรือว่าค่าคลาดเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับ เราจะให้ดูถึงหลักการทำงานของ Galvanometer เป็นหลักซะมากกว่า นะครับ ก็สรุปได้ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ 500 ไมโครแอมป์ตรงนี้ก็ตีอยู่ที่ประมาณ 47 470 480 อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวซะทีเดียว นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรา ปรับให้โวลต์เทจมันต่ำลงนะครับ มันก็จะลงไปสมมติอย่างตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราซูมออกมา แล้วก็ดูที่ตัว มิเตอร์ ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ตรงที่เป็น 300 ก็จะเห็นว่ามันก็ยังไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ไม่เลวมากนะครับ ก็ยัง ชี้อยู่ใกล้ๆอยู่ นะครับ ถ้าเกิดเรา อย่างหนึ่งที่ เราลองได้นะครับสำหรับมิเตอร์พวกนี้ก็คือถ้าเกิดเราตั้งไว้ที่300อย่างนี้นะฮะตั้งไว้ที่300อย่างนี้ แล้วเข็มอ่ะมันชี้อย่างนี้ ใช่ไหมครับไม่ถึง300ดี ทีนี้เราจะลองกลับขั้วนะครับของ power supply ก็คือไอ้ตัวนี้เรากลับขั้วเลยโดยที่ไม่ได้ แตะต้องปุ่มอื่นเลยนะครับตามหลักมันก็ควรจะเป็นบวก300ใช่ไหมครับ ทีนี้มันน่าสนใจว่าเข็มตรงนี้นะครับมันจะชี้ยังไงเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เราเอาออกนะครับตอนไม่ต่ออะไรเข็มมันก็ชี้เลข0ปกติ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองสลับขั้วดูนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัว มิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็อ่านได้300เหมือนเดิมคราวนี้เป็นบวกแล้วนะครับแต่มิเตอร์ตัวที่เป็นเข็ม Galvanometer เนี่ยมันก็ชี้เลขที่มันไม่ถึง30เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มิเตอร์ตัวนี้มันไม่ตรงแบบไหนมันไม่ตรงไม่ใช่แบบว่าเวลาชี้เลข0มันไม่ได้ชี้0ที่มันไม่ตรงนะครับเพราะถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็ควรจะชี้เลย30ไปนิดนึงแต่ว่ามันชี้ไม่ถึง30ทั้งสองฝั่งเลย นะครับก็แปลว่าเลขที่มันเขียนอยู่อะ50 40แล้วพวกนี้นะครับมันเป็นเลขที่มันถ้าเกิดมันชี้เลข40เนี่ยมันแปลว่าของจริงมันเกิน40ไปนิดหน่อย นะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้ทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นการใช้งานของ Galvanometer ที่เรา เหมือนกับว่า demo ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ทีนี้มันก็จะมี range อื่นนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดู range อันต่อไปที่เราจะเขียนก็คือ ปรับไปก็คือ50ไมโครแอมป์นะครับเพราะนั้นก่อนที่จะไป range นั้นเนี่ยเราควรจะปรับให้กระแสมันน้อยกว่า50ก่อนไม่งั้นมันก็จะเจ๊งได้นะครับเพราะนั้นเราลอง ปรับให้อยู่ที่ประมาณ สักเท่านี้ก็ได้นะครับ30 35อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ กดปุ่มอันนี้ตัด วงจรก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย หมุนไปอันนี้นะครับแล้วก็ กดเปิดดูแล้วก็ดูว่าตรงไหม นะครับ อันนี้กระแสที่อ่านได้จากตัวดิจิตอลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25.8 นะครับ แล้วค่าที่อ่านได้จาก Galvanometer เข็มเนี่ยก็ประมาณ 25 นะครับก็แสดงว่าใน range เนี่ยจริงๆมันใช้งานได้อาจจะดีกว่า นะครับ ถ้าเทียบกับ range ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่า range ที่ 500 ไมโครแอมป์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันชี้ค่อนข้างจะน้อยกว่าความเป็นจริง นะครับ ก็ โอเคนะครับทีนี้มาลอง อันที่เป็น 5 มิลลิแอมป์ดูนะครับก็เหมือนเดิม ตัดวงจรนะครับ แล้วก็ ปรับไปที่ 5 มิลลิแอมป์ ส่วนที่เป็น 5 มิลลิแอมป์เราอาจจะเปลี่ยน range ของตัวมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลก็ได้นะครับให้เป็นมิลลิแอมป์นะครับ แล้วเราก็ลองเปิด นะครับ กดนะครับ ทีนี้ ลองกดไปที่ ประมาณ2นะครับ2มิลลิแอมนะครับบนมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอล ของที่เป็นเข็มก็จะเห็นว่ามันก็ใกล้เคียงทีเดียวนะครับไม่ได้ผิดไปมากเท่าไหร่นะครับ ก็แสดงว่าโดยทั่วไปนะครับ Galvanometer ตรงนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับค่าที่ได้ก็ถ้าเกิดจะวิเคราะห์ค่าคลาดเคลื่อนก็ต้องดูที่ 2% ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็ต้องไปลองเขียนดูว่าค่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่ลองดูคิดคร่าวๆดูก็คิดว่าใกล้เคียงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นเหมือนกับการ introduce ให้ดูเฉยๆนะครับว่า Galvanometer เนี่ยมันทำหน้าที่ เป็นมิเตอร์แบบไหนนะครับจริงๆมันก็คือมิเตอร์ที่วัดกระแสนะครับโดยตรงนั่นเองนะครับแล้วกระแสที่วัดเนี่ยมันก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะทำให้ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนช่วงการวัดกระแสของ Galvanometer ได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งเราก็จะใช้ตัวต้านทานที่เราเรียกว่าเป็นตัวต้านทานชันนะครับที่เอามาใส่เพิ่มนะครับก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปครับ